ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง กรรมที่ทำให้ได้รับผล เป็นความไม่ตกต่ำ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ แก้กรรมหน้า 77 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 25 หน้าที่ 240 ข้อที่ 200 ภิกขุทั้งหลาย แต่ชาติที่แล้วมาแต่อดีต ตถาคตได้เคยเจริญเมตตาภาวนา ตลอด7 ปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ตลอด7สังวัตกัป และวิวัตกัป ในระหว่างการอันเป็นสังวัตกัป เราได้บังเกิดในอาภัสสรพรหม ในระหว่างการอันเป็นวิวัตกัปนั้น เราก็ได้อยู่ในพรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ในกัปนั้น เราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกขุทั้งหลาย เราได้เคยเป็นสักกะ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดา นับได้36 ครั้ง เราได้เคยเป็นราชาจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบูรณ์ประกอบด้วยแก้ว7 ประการ นับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นราชาตามธรรมดาด้วย ภิกขุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ในครั้งนั้นๆภิกขุทั้งหลาย ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างนี้แล ที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ วิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้นคือ ผลวิบากแห่งทาน การให้ ผลวิบากแห่งธรรมะ การบีบบังคับใจ ผลวิบากแห่งสัญญมะ การสำรวมระวัง ดังนี้